จะไปดูตลาดนัดฝั่งโน้น ตลาดนี้ก็มีขายทุกวัน เช้าถึง2 ทุ่ม
พี่ซื้อมานานแล้ว
ของน่ากินจริงๆ
เดี๋ยวรอฝั่งนี้ไงขายของที่คุณได้ ก็ได้กำไร100 200 300
ผักเจ้านี้ถูกมาก2ถุง30เดี๋ยวไปเดินตลาดนัด วันอาทิตย์นี้ของจะเยอะ คนก็เยอะด้วย ก็มีละมุดด้วยสตรอเบอรี่ก็มี ละมุดโลละ40 ดูเจ้านี้ขายแกง เยอะมาก สวัสดีค่ะ โอ้ยแกงส้มมันน่ากิน แกงเขียวหวานก็น่ากินนะ อยากกินนะเนี่ย แกงส้ม ต้มยำก็มี วันนี้วันพระ ขนมเขาก็น่ากิน สวัสดีค่ะ อ๋อย่ามาตลาดกรุงนนท์ค่ะ มาซื้อกับข้าว คุณพรเหรอคะ คุณพร สวัสดีค่ะ ย่ามาตลาดกรุงนนท์ ตลาดนัดกรุงนนท์ มาหาซื้อกับข้าวเย็น ฝากกดติดตามฝากชมคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวหาขนมปัง อยากกินขนมปังที่ครีมหนาๆ ไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่า ตลาดตรง ปลาทอด ปลาทอดก็น่ากิน กระเพาะปลาเขาใส่หน่อไม้ไงย่ากินไม่ได้อยากกินนะเนี่ยอยากโอ้นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ชิ้นละ20
โอ้ได้กิน
สวัสดีบ่าวแอ้ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยไม่เคยได้กิน จะหาว่าได้กิน
อันนี้ชิ้นหนึ่ง เป็นขนมปังขนมเค้ก
แล้วแฟนนะคะ
อยากลอง อันนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวให้ลูกมาดู
สวัสดีบ่าวแอ้สวัสดีคุณพร ใส่กระเป๋านี่มันจะตกมันจะนั่นไหมเนี่ย <laughs>
ไม่เป็นไรพี่ตั้งลง ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณค่ะ ดูอย่างอื่นต่อ บะหมี่เกี๊ยวก็25 บาท บ่าวแอ้สวัสดีนะคะ นี่บาร์บีคิว
จะไม่ทานนะจ๊ะรวมได้นะจ๊ะเอาอันนี้ค่ะ
คนเยอะคนเยอะ นี่อะไร ผัดไทย ต้มแซ่บ นี่ก๋วยจั๊บ เป็นขนมหวาน นี่มาดูของกินยังไม่ไปดูเสื้อผ้าเลย ยังไม่ได้ไปดูโซนเสื้อผ้าเลย หาแต่ของกินไปก่อน บางร้านคนลุม มีไส้ทอดก็มีนะไส้ทอด อันนี้ขนมไทย เสื้อผ้าอยู่ฝั่งโน้น ดูเสื้อผ้า สวัสดี คุณน็อตเหมียวสวัสดีนะคะ ฝากกดติดตามฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้ย่าแดงด้วยนะคะ เนี่ยดูเสื้อผ้ามือสองอยู่ทางโน้น เดินดูสุดท้ายดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไล่มา น่าเอาของมาขายเหมือนกันนะวันอาทิตย์ <laughs> อยู่ว่างๆนะเอาของมาขาย ก็สู้กันนะเนาะเสื้อผ้าก็เยอะหลายเจ้า คุณน็อตเหมียวสวัสดีนะคะ คุณบ่าวแอ้สวัสดี คุณพรแก้วหรือเปล่าคะ คุณพรแก้วสวัสดีค่ะ
นี่ไงถุงเท้า
วันนี้วันอาทิตย์มาเดินตลาดกรุงนนท์ ไม่ได้มานานละ ถ้ามาวันอาทิตย์ร้านจะเยอะ แล้วคนก็เยอะ
อะไรนะเป็นคันๆเขาเรียกอะไรนะ ภูมิแพ้ไม่ใช่ภูมิแพ้
มือสอง พระ
ปวดในข้อเท้าปวดในส้นเท้าปวดในอ่างเท้าร้อนกว่าเท้าเอ็นตึงตามใต้หนองตากตาจิกไม่กดเจ็บหมุนตึงบวมตามใต้ผิวหนัง
ของใช้จิปาถะ มีรองเท้า
กระดูกตับเป็นอันตัดติดในระบบพันนี้เป็นอย่าลืมนะครับ วันนี้ทดลองทดสอบว่านำยาสมุนไพรที่ผมใช้วิธีสกัดกลั่นมาจากสมุนไพรบางตัวว่านบางตัวแล้วมาผสมประสานกับแร่ธาตุอีกทีมันจะซึมซับแล้วมันติดตับลมได้จริงอย่างที่ผมบอกพูดคุยจริงหรือไม่ตรงนั้นประธานพ่อแม่พี่น้องสามารถทดลองตู้ทดลองตากันเอาเองนะครับเพราะว่าโรคระบบพังผืดระบบคอเนี่ย
เสื้อผ้า
ถ้าการพ่อแม่พี่น้องไม่ทดลองก็คิดว่าออกยาสมุนไพรบางทีอันเจอกันมาไล่ปีบางคนก็บอกกันนะบอกเติมไล่ปีมันเรา
6 โมงแล้วมั้งเนี่ย มืด
เป็นส่วนมอได้ปีเจอมอนะ
พอ6 โมงแล้วมันจะมืด
ในยาสมุนไพรนะครับบางที่ยาสมุนไพรจะตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพราะว่าการป้องกัน
ฝากกดติดตามฝากชมคลิปเป็นกำลังใจให้ย่าแดงด้วยนะคะ นี่อันนี้เดินขึ้นตลาด
ว่ากดตับและทำให้เลือดลงเลือดมันก็ได้
วันนี้ปู่ไม่ว่างวันนี้ปู่ไปอบรม เลยไม่ได้พาไปไหน นี่ล็อกสอง เนี่ยเขาก็จะจอดเหมือนที่ย่าไปขายของกับลูกสะใภ้ที่วัดโกกลาง ก็อย่างเงี้ยจอดรถเอาไว้ แล้วก็ตั้งร้าน เอาเสื้อมือสองเอาเสื้อหลาน ไปขายวันนั้นวันตรุษจีนมั้ง นี่6 โมงแล้ว6 โมง ยืนตรงก่อนค่ะ6 โมงต้องยืนตรง
ยาสมุนไพร
6 โมงไปแล้ว
มาตั้งแต่
ยืนตรงไปแล้ว
ตั้งแต่
ก็เดินต่อ
สมัยก่อนมันจะอยู่
ยืนตรงแล้วก็เดินต่อ
ระบบพังผืดระบบคอเนี่ย มันก็ใช้ยาสมุนไพร ที่ว่าสืบทอด มานานวันนะครับบางทีท่านพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีอาการปวดในข้อข้อปวดในข้อศอกปวดในข้อมือปวดในหางมือ นิ้วล็อกชาตามปลายมือปวดหลังปวดเอวปวดไหล่
มือสอง วัดโกกลางก็คนเยอะนะ
ปวดในต้นขาปวดในหางเท้า
วัดโกกลางคนเยอะที่ย่าไป
หรือว่าเท้ายิ่งตามตาสองตาตายิ่งไม่ค่อยเต็มสูงบวมตามตาที่นั่ง นี่คืออาการ ของ ระบบ
ที่วัดโกกลางเขาบริเวณเขาเยอะเยอะมากวัดโกกลาง ย่าขออนุญาตลงไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาฝากกดติดตามฝากชมคลิป เป็นกำลังใจให้ย่าแดงด้วยนะคะขอบคุณบ่าวแอ้มือซ้ายพี่รัชยา คุณพร และคุณน็อตเหมียวนะคะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
และเบาบางอย่างง่ายเป็นอย่าง